มูลค่าเท่าใดบ่บุญ ไผเป็นผู้โชคดี ພໍກະຊິບຂ້ອຍໄດ້ບໍ່?
ອາດຈະເປັນ ບໍ່ດອກ
ເນາະ ເປັນເຈົ້າເປັນຂ້ອຍຊັ້ນຈ້ະ.
ເຈົ້າຄືຊິເອົາຫຼາຍເຄື່ອງ.
ເປີດຊ່ອງຢູທູບກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຜ່ານກົດເພິ່ນໂທລະສັບຈົນຕາຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ແຕ່ຢ່າກົວພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຊັດແจ๋ວເລີຍ.
ງາມ ງາມ ງາມ. ຊົ່ວໂມງກຳລັງໃກ້ຊິໄດ້ໂລດ ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບສອງມື້ແຫຼະ.
ຂອງເມຍເຈົ້າບໍ່?
ແມ່ນ ຄົນຕິດຕາມນະຜ່ານເສຍແລ້ວ.
ໂດຍ ເອົາຊະ ເບີໂທລະສັບເສຍ.
ຮະ?
ຮະ? ມາເດີພຸ້ນ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ໂທ້ ມາແຕ່ດຳນາ. ໂອ້
ຄັກອີ່ຫຼີນີ້.
ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ. ໃຊ້ເງິນມັນ
ນ້ອງຫຍັງ ຢູ່ເຊໂປນນັ້ນ ນ້ອງໃຈຊັ້ນບໍ່ຈັກ ນ້ອງໃຈບໍ່? ອັນນ້ອງນ້ອຍບໍ່? ຊື່ຈັ່ງໃດ?
ທັງນ້ອງນ້ອຍທັງນ້ອງໃຈ
ຄົບເບິດເລີຍ
ຄົບເບິດເລີຍ.
ເປີເຊັນຂຶ້ນພຸ້ນບໍ່ຈັກເນາະ.
ພໍ່ນ້ອງເບງກໍໂທມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ລົມເລື່ອງເສົາຄືເກົ່າຄືເດີມລາວແຫຼະເນາະ. ຝົນຢຸດຕົກແລ້ວວ່າຊັ້ນ ກຳລັງບອກເຂົາໄປເລື່ອຍໄມ້ມາເຮັດເສົາເຮືອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບນ້ອງບຽງ ນ້ອງສາວຕາອຽງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຽງທັງເອື້ອຍແລະນ້ອງເນາະ ນ້ອງບິ ນ້ອງບຽງ ນ້ອງວຽງເນາະ. ວຽງຄືນ້ອງຊາຍລາວ ທີ່ວ່າທາງຜູ້ໄປຖ່າຍທຳຢູ່ເມືອງເຊໂປນລະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ກັບນ້ອງໃຈເນາະ ສາວງາມບ້ານປ່າລະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກຳລັງຖືກການຊ່ວຍເຫຼືອເນາະ ທາງຊ່ອງ ທາງບ່າວຈອຍເພິ່ນເນາະ ທາງບ່າວຕຸກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍດີອົກດີໃຈນຳເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ. ສ່ວນບ້ານນ້ອງບຽງ ເພິ່ນກະທາງຊ່າງເລື່ອຍໄມ້ໄປເລື້ອຍແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປະມານຄາດວ່າອີກ 3-4 ມື້ໜ້າຈະເລື່ອຍແລ້ວວ່າຊັ້ນເນາະ ຖ້າຝົນບໍ່ຕົກຮຳສາກ່ອນເນາະ. ເອົາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກ່ອນອື່ນກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິດທຸກທ່ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວບຸນສາລະວັນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພົບພໍ້ກັບມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດປອດໂປ່ງມື້ນີ້ຢູ່ສະຫວັນນະເຂດເນາະ ຝົນບໍ່ຕົກເນາະ ຕົກເປັນບາງຊ່ວງບາງຕອນ ແຕ່ຕອນນີ້ປອດໂປ່ງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດດີຍາມແລງເນາະ. ພໍດີລໍຖ້າທາງບ່າວບຸນບ້ານປ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າໄປຢ້ຽມຢາມນ້ອງວາສະໜາເນາະ ຫຼືວ່າລູກຂອງຍາຍເພັນເນາະ ລູກຂອງອ້າຍເພັນເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ ກໍເລີຍລໍຖ້າມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມານຳກັນສາມຄົນມື້ນີ້ ທັງບ່າວຕູນ ບ່າວບຸນບ້ານປ່າ ບ່າວບຸນສາລະວັນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງລຸງຈັນໄປກັບແມ່ນ້ອງເຊີມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າໄປທາງພຸ້ນແຫຼະເນາະ ສົມທົບ กับน้อง ปากใหญ่นะปากโป้นะพี่น้องเอ้ยน้องพี่สังล่ะบ่เรื่องชื่อแหละ เนาะอายุ1 ขวบนั่นแหละคือว่าได้ ยอดสมทบทะลุ30กว่าล้านแล้วพี่น้อง37เนาะเห็นทางบ่เตียงลงช่อง YouTube แล้วโอ้ยดีมุกดีใจนำ ครอบครัว น้องเพิ่นหลายพี่น้องสิได้การรักษา อยู่ที่ ศรีนครินทร์อยู่บ่พี่น้องเนาะถือว่า ลุ้นนำกันเนาะว่าสิได้ไป รักษาอยู่พุ่นหรือบ่โอ้ยพี่น้องอยากให้น้องเพิ่นหายเพิ่นเซาแหน่ ไปหาพอตอนน่ะก็ ปากเราก็พอได้แต่เอาบ่วงสอดเข้าไปพี่น้องเนาะทรมานหลาย อ้าวหลายคนก็หลายเป็น ไปหลายบ่อนแห่งพบ เจอหลายเคสแบบนี้โอ้ยพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็อีต้นสงสารเนาะ ก็ได้สาธุอนุโมทนาเด้อนำ FC ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าสมทบเข้ามาในครอบครัวน้องๆเพิ่นเนาะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญเด้อเพื่อแผ่มนุษย์ ธรรมนำกันเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาจอดรอถ่าทั้งประตูก็จะกินข้าวกินน้ำว่าซั่นเนาะมีหยังดีใหม่กันกินเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ประตูเอ้ย
เจ้า
ใช่แล้วเนาะบาทนี่พี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องแน่บ่เห็นหน้าเห็นตากันหลายมื้อละพี่น้องเอ้ยเป็นไดแน่ เนาะ ยัง ตอกปอกคือเก่าอยู่บ่หรือว่าจังใดพี่น้องยืดเยื้อขึ้นมามากแล้วบ่เจ้านี่ก็ได้เนาะ พี่น้องเอ้ย ทางประธานป้องเฮา
เอากับข้าวกินก่อนบ่าวบุญเลย
มากำลังหิวอยู่
หิวข้าวแล้วบาดนี่
เนี่ยมันแหละ
เออ
ยามข่อยคำโมงแรงมานำกันมานี่พี่น้องเอ้ยกับบ่าวตูนประธานป้อง
หน่อย น้ำยอดปอกๆกันนี่
เพิ่น โอ้ยเรียบร้อยสักที
เรียบร้อยบาทนี่พี่น้องเลยเนาะถือว่าหากระเทงนี่บ่อ้าวทงหยังบ่บุญนี่
ถึงรถบาบุญ ฮะ
ทงหยังอันนี้
ใจของหยัง
นี่
เอาเบิ่งของหยัง
นะ
ของโทรศัพท์
เอ้า ทงโทรศัพท์ไผน่ะ
โอ้ย
บ่
ฮะ
ทงโทรศัพท์บ่
แม่นไปซื้อวังเช้านี่เด้
ของไผบ่บุญ
ฮะ
ของไผน่ะ
อันนี้บ่
เว้าได้บ่ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีประธานป้องสาธุ
เบิ่งหั่นไปเบิ่งนี่
แน่นหน้านี่ประธานป้องพี่น้อง
โอ้ยเจ้าก็เพิ่นน้อยหน้าข่อยนะความแม่นนี่
มา
กึกจ๊อก แฮงเว้าแฮงยืงบาดนี้ <laughs> เออ
ใช้อันนี้โอแมนอะไร โทรศัพท์
ปาโต
จะท่ายว่าเท่าไหร่อ่ะประมาณเท่าไหร่ ยี่ห้อนี่
A34 5รับ 5G
Samsung Galaxy พี่น้อง
Samsung Galaxy มูลค่าเท่าใดบ่บุญไผเป็นผู้โชคดีพอกระซิบข่อยได้บ่
อาจจะเป็นว่า
เนาะเป็นเจ้าเป็นข่อยกันจ้ะ
<laughs> เจ้าคือเจ้าหลายเครื่องแท้คือว่ามีอยู่
โอ้ยเนาะ
สองกับเครื่องแหละ
ก็ขออนุญาตเบิ่งได้บ่เพิ่นได้เห็นแล้วบ่นี่เจ้าได้ถ่ายคลิปแล้วบ่
ได้ ยังบ่ได้ถ่าย
ยังบ่ถ่ายเลย
นะ ถ่ายคลิปก็บ่ได้ถ่ายแต่ตอนซื้อก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องไง
ตายพี่น้องเอ้ย ไปเด้สิเป็นผู้โชคดีบาดนี้
ก็เลยเห็นเจ้าถ่วงเลย
หน่วยใหญ่ดีเนาะ
มันใหญ่ไหน
ขนาดเพิ่นหน้าจอเพิ่นเท่าไดบ่บุญขออนุญาตเด้อ
โดย
อ๋อโต
สีเงินคักแน่
พี่น้อง คักกะดีนี่
คักว่า มันคือรุ่นของเฮาเนาะ
หืม
คือเดียวของข่อย
คอยเบิ่งนี่แบบช่องสีสเปคเดียวกันกับของที่เฮานี่
แม่นสเปคเดียว
เนาะ อืม
กล่องก็ไว้ว่ากล่องนะ
โอ้ยนาเดชน์กับบ่ปาน คมชัดเนาะ
โอ้เจียงของข่อยอีกเนาะ
เออ
พี่น้องเอ้ย
คักๆๆพี่น้อง กล้องเพิ่น
กล่องชัดเลยนี่
เออ เท่าไหร่อันนี้นะราคามันน่ะ แต่อยากซื้อให้เมียแท้ข่อยก็โทรศัพท์เมียข่อยตายอยู่เลย เปิดช่อง YouTube ก็
บ่
ยังบ่ทันได้ผ่านกดเพิ่นโทรศัพท์จนตาย
นี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เออแต่อย่ากลัวพี่น้องเอ้ย
ชัดเจ๋วเลย
งามงามงาม สมุงกำลังใกล้สิได้รถบ่ได้ลงคลิป2มื้อเลย
ของเมียเจ้าบ่
<laughs> แม่น คนติดตามน่ะผ่านอยู่พี่น้องเอ้ยแม่น
ผ่านแล้วบ่เป็นจั่งใด
แต่ว่าทั้งอันชั่วโมงยังบ่ทันผ่านซ้ำ กำลังใกล้สิผ่านเราก็ยังเหลือ300-400นึงดอก
โดย
โทรศัพท์ปัดเรียบร้อย มาตื้อยอน
อืม
<laughs> ตายซ้ำพี่น้องเลย
ตายซ้ำติ
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเนาะอาจสิ บ่ได้เห็นแต่ทางสหรัฐจะมีเพิ่นลงคลิปว่าโทรศัพท์เพิ่นตายเด้อพี่น้องเสียแล้ว
โดย เอาซะ ว่าโทรศัพท์เสีย
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยเนาะบ่ชงนะ
เอา เอาแล้วเอา
บ่บันไดนะตัวข่อย
<laughs>
<laughs> เนาะ <laughs> บ่บันไดนะตัวข่อยนี่
บ่สิขายต่อ
นะเออโอ้ยขายบ่แล้วก็เท่าไหร่นะบ่จะเชื่อ
อันนี้บ่
แม่น ถามเบิ่งก่อนพี่น้องไง
เพิ่นขายราคาเก่าให้เด้
เอา
ราคาเก่าน่ะตกอยู่7,600,000
และ แนวใดเพิ่นสิไปได้กำไรซั่นน่ะนี่
เพิ่นว่าเพราะว่าขายคือจะฮู้น่ะนะขายเครื่องมันเพิ่นไล่ตามเรท
อืมอืม
เงินขึ้นเงินลงอย่างไรเนาะเพราะว่าเครื่องเป็นเครื่องนำเข้าเด้
อื ม อืม
มื้อนี้ถ้าเป็นยอด ขายใหม่มื้อนี้น่ะตกอยู่8 ล้านกว่า
อ๋อโต8 ล้านพุ่นน่ะ
ๆแม่น
โอ้โห
Samsung Galaxy A34
เออ
คือกันกับของเจ้าแล้วแหละของข่อยแล้วแหละ
งามโน
ของข่อย A54 ของเจ้าเท่าไหร่
A54
โดย A94 ของเจ้า
ว้าวมาแต่ใส่เด้บาทนี่
โอ้
โอ้โห
มา โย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 
โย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 เบรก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 เจ้าสบายดี
สบายดีสบายดี
มันยังได้บานนี่
ปาดโจพี่น้องเอ้ย
โดยมาแล้วพุ่น
โอ้ สบายดี
โธ่
มาแต่ดำหน้า โอ
คักก้ดีนี่
บ๊ายบาย สบายดีใช้เงินมาดำหน้าน่ะให้แน่
โทษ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 
พันแน่
เด้บานนี่เนาะ
<laughs> สวัสดีล่ะใช้เงินดำหน้าได้เท่าไหร่ ได้470,000 170,000
มื้อหนึ่ง 170,000
โอ้ยบ่ โดยไปซะเนาะทาง ไปซื้อของกินเนาะ
โดย
โดย <laughs> ไกลบ่ไปดำกะ
ใกล้เติบ
ไกลเติบโอ้โดย
ค่ำเลยมา
<laughs> โดยไปซะเดินทางปลอดภัย ทาง เอ้า ไปอีกโทรมาบาดนี้พี่น้องเอ้ยแป๊บเด้อ ไปเนาะโทรมาบาดนี้ นี่ โอ้น้องนาโทรมายังเนาะ
มีเรื่องด่วนบ่
โทรกลับก่อนพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลสบายดีน้องนาวันไหนเนาะเห็นโทรมา
โดยมื้อนี้บ่าวบุญมาหาข่อยบ่
แม่นไปหาอยู่
แต่เก่าคือมาคือโทรมามื้อนี้คือบ่โทรมา
โอ้ย บอกคิดว่าสิบ่อยู่เฮือนแล้วก็เลยบ่ได้โทร
โดยข่อยออกมาเมื่อนา
อ๋อ นอนหน้าบ่
โดย
โอ้ คู่ว่าข่อยไปหาซะ
อันอาบอก
อ๋ออาบ่ โด
โดย
ยนอนหน้าออกนอนหน้าล่ะเนาะ
โดย ถ้าบ่าวสิมาโทรมาเด้อบัดนี้
โดยถ้าว่าพูดแล้วถ้าว่ามีเวียกมีงานแล้วก็สิโทรหาเด้อ คุณก็อยากไปเยี่ยมซื่อแล้วว่าอยากไปถามอาการที่ว่าเจ้าล้มเมื่อวานนี่บ่ได้เจ็บไปหยังบ่
โดย โดย เจ็บอยู่
เจ็บบ่อนใดเนาะบ่เจ็บแขนบ่โคเอาแขนค้ำบ่จักเนาะ
เจ็บแขนข้าม
หาหวานหายากินนะ
มื้อนี้รถเบามื้อนี้รถเบาเข้าได้เนาะมื้อนี้
แม่นมันแห้งเด้มันแห้งมันแดดเบิดมื้อมันนี่
โดย
แม่น ถ้าฝนตกน่ะคือว่าเขาบ่ได้นะบ้านเจ้านะ ขับไปรถบ่าวบุญบ้านป่าแน่บุญป่ารถมันมีตีนน้ำเด้
โดย
ถ้าไปรถบ่จันก็อยากฆ่าคือกันแหละ
โดยโดย รถบ่จันบ่ได้มาบ่ซะมาแต่
<laughs> เฮ้ยเพิ่นว่า สิเข้าไปหาเจ้าอยู่เพิ่นโทรหาข้อยว่าโอ้บ่สาวนาบ่อยู่เพิ่นเมือนาเพิ่นก็เลยบ่ได้เข้าไป
โดย
มื้อหน้าพุ่นแหละถ้าว่าสิเข้าไปแล้วจะโทรหาเด้อ
โดยโดย
โดยโอเคหาก็นอนหน้าคืนแรกเนาะ
โดย
โดย
ย่างจนเมื่อย
เอานะสู้ๆเด้อ หากินปูกินปลาอยู่หาอยู่หน้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยเอาบ๊ายบายเด้อสบายดีเด้อ
โดยโดย สบายดี
น้องนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช่พี่น้องเอ้ย
เอาต่อเลย
ต้องโทรศัพท์บ่
ยังบ่ได้ลืมนะข่อยน่ะ
ยังไม่ลืมบ่ เอาอย่าว่าหายยังว่า คอยขายเจ้า7.5 ล้านก็ได้ไป
7.5 ล้านปุ๊ เท่าไหร่นะเป็นเงินบาทกันเลย
ห่วย หมื่นกว่าบาท เพราะว่า10,000ก็ประมาณ7 ล้านกว่าเนาะ ประมาณ12,000เขาว่า
ผ่อนเอาบ่ได้บ่ ผ่อน
คนจังไดนี่ก็ข้อยก็ซื้อไปให้ เขาคือกัน
บ่
แม่นละ
ผ่อนลาว
แต่ว่าเจ้าจะแรกก็จะให้เจ้า ก่อนแล้วก็มื้อเช้าเอาเงินให้ข้อยข้อยไปซื้อให้เขาไหม
ข่อยอยากผ่อนนำเจ้านะ
ข่อยน้ำข่อยโอ้ยข่อยบ่มีเงินคือกันแล้วประธาน
โดย
นี่ก็ซื้อให้เขาคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเครื่องนี้พี่น้องเอ้ยเราวนไปซื้อให้ทั้งผู้โชคดีเนาะ
ไปเด้บาทนี้เนาะ
ซึ่ง มื้ออื่นเราวนจะสิบอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้รุ่นเอา
ให้รุ่นเอาพี่น้องเอ้ย
พอไปเป็นผู้โชคดี
เป็นผู้โชคดีเนาะเครื่องนี้
ดูซึ่ง
คือว่า ในราคานักเติบอยู่เนาะเท่าที่เคยซื้อมานี่เนาะ ให้ผู้โชคดีนี่พี่น้องมีแต่3-4 ล้านบางเทื่อ2 ล้าน3 ล้านเนาะอันนี้7 ล้าน8 ล้านพี่น้องเอ้ย
มันซ้ำกับเครื่องเขาพุ่นได้
เชียร์กับใส่ถ่าย YouTube เลยอันนี้เนาะ
โดย
รุ่นน้ำกันมื้ออื่นประธานเลย
เจ้า
แม่น
ชื่อรู้แล้วนี่เก็บไปก่อน
เก็บไปก่อน เราเป็นหยังเนาะ
ไปเด้เนาะสิเป็นผู้โชคดี
สู้ๆต่อไป เจ้าก็ไว้ เงินเดือนออกซื้อเมียก็ได้
โดย เบิดบาทนี่พี่น้องเลย เอาดีใจน้ำเนาะ ไปกันแล้วแต่ที่เป็นผู้โชคดีได้โทรศัพท์เครื่องนี้
โดย
ดีใจน้ำทั้งบ่ตนก็ได้
โดย
โอ้มูลค่า 7-8 ล้านนี่บ่ได้ธรรมดาได้บ่บุญ
แม่น
ตะกี้ก็ใช้โทรศัพท์สาย 3,500 ถือว่าสุดละ
บ่ แม่น
3,500 หา 5,000 6,000 นี่
แม่น
ถือว่าแพงเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่เคยใช้ราคาสูงแนวนี้
เนี่ยจะอันนี้
จ่ายแล้วว่าซั่น
มูลค่า11 ล้าน เนี่ยจ้ะ
คู่มือเพิ่นมีหยังแน่ของค่าของแถมเพิ่นนั่น
โอเคราคา
7,500,000
7,600,599,000
599,000ตีไปซะ
1,100 ล้านหก
ตีไปล้านหก
เขาจีล้านแปดเนี่ยมีเครื่องเขาซื้อสาย สายสะเบ้าสายบลูทูธเนี่ยสายหูฟังเนาะ
โอ้ยดีใจน้ำเดทั้งบ่ต้นก็ได้เนาะ
ประมาณนี้แหละ โดย
ดีใจน้ำเด้อผู้ใด
ดีใจนะผู้โชคดีคอยก็ได้เนาะ
โดย ผู้ใดเด้สิเป็นผู้โชคดีเนาะ
รุ่นน้ำกันพี่น้องพี่น้องคิดว่าผู้ใดคอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ให้บ่าวบุญขออนุญาตคุบไว้ก่อนเนาะมื้ออื่นจังสิเฉลย
จะว่าน้อง น้องหยังอยู่เชฟปูนนั่นน้องใจฉันบ่จักน้องใจบ่
ว้า
อันน้องน้อยบ่ชื่อจังได๋
ทั้งน้องน้อยทั้งน้องใจ
ครบไปเลย
ครบเลย
เปอร์เซ็นต์ขึ้นปุ่นบ่จักเนาะ
จะว่าของน้องใจบ่ หาใจให้จะทายสามเคสอ่ะ
หนึ่ง
ที่ข่อยเคยทายนี่เอา
หนึ่งน้อง ใจ
เจ้าที่โพน
สอง น้อง อย่างนี้บัด เด็กน้อยบ่ เกี่ยวกับเด็กน้อยนะข่อยเบิ่ง น้องสอยบ่เคยถ่ายเจ้าเคยถ่ายน้องสอยอยู่บ่
ยัง
ยังอยู่บ่ สิเป็นน้องสอยอยู่เชปูนนี่มาจากพี่น้อง
น้องซอยอภัยอีกผู้หนึงเอา
สามนี่ เด็กน้อยซำเนาะ น้องจันประจัก
จันได้นะจันสิโพนนะ
ฮะเจ้า แม่น
คือว่าเพิ่นได้แล้วแม่นบ่
มีบ่
จังว่า
เพิ่นไล่แล้วบ่
บ่ฮู้คือกัน เจ้าทายเจ้าเดามามีอยู่สิโพนหมดเลยเนาะ
อยู่บ้านเฮาไผดีเนาะ
เอาถือว่า3คนของไอ้ทายเท่านั้นเนาะถือว่า3คนนี่ บ่าวตูนทายว่า3คนนี้เป็นผู้โชคดีลุ้นกันที่ถือความบ่าวตูนหรือบ่มื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยข้อยก็ดีมุกดีใจหลายเนาะราคาแพงเติบเนาะ
โอ้ 7-8 ล้านน่ะมันก็สุดซำนี้แล้วบ่บุญ
ได้
ที่ไปแจกแต่ละเทื่อหรือว่า มันก็บ่ได้ฮอดซำนี้
แม่นละ
อันนี้มันสามารถ อัดคลิปวิดีโอเป็น YouTube ได้เลยได้นี่
เอารุ่นข่อยก็ซื้อ8ล้านกันได้
มูลค่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยความจำ มันก็หลายหั้นนะ
หลาย
เนาะ
แม่น
เวลาถ่ายวิดีโออัดวิดีโอนี่ ใช้ความจำได้อยู่แล้วเนาะพื้นกล้องนี่ก็
แม่น
เน้นความคมชัดอยู่แล้วหั้นนะแต่สำหรับตัวนี้เนี่ยแบบถือว่าโอเคได้ล่ะ
ได้
ทางบ่ตูนเบิ่งนี่
แม่น
กล้องความจำ เท่าใด
ความจำบ่
ข้อยว่าสิหลายเติบอยู่นี่ เนาะ เบิ่งนี่
เราต้องเบิ่งแบบใดเนาะ
หืออ้าวเพิ่นบ่ได้บอกบ่
บ่คนลืม นี่เบิ่งในเครื่องก็ได้เนาะ
เบิ่งดูเก่ามันต้อง128ขึ้นไปแล้วแหละตัวนี้
นี่ ใช่ ให้บ่ตูน บ่มีเนาะ ความจำเพิ่นจักเท่าไหร่บ่จัก
ต้องมีแหละบ่บุญ
เอ้าเบิ่งบ่เป็น
มาเบิ่งให้ในความจำโทรศัพท์เครื่องนี้มันเท่าไหร่นี่ มันต้องมีบอกได้แต่เก่า มูลค่า 7-8 ล้าน
นี่มีบ่
จักก็เบิ่งอยู่ไสเนาะ จริงๆก็เบิ่งอยู่นี้เนาะเกี่ยวกับโทรศัพท์เนาะ
หากค่อยว่าจังใดก็หลายอยู่แหละค่อยเบิ่งนี่
แม่น
อ้าว
กล้องคมชัดขนาดนี้เนาะ
โอ้ยสบายดี
สบายดีโอ้
เลย
พี่น้องเอ้ย
ของแท้เด้เนาะ
เอา
ของแท้แน่นอน
รถของข่อยบ่
สุดหลี ข่อยยังว่าอยู่ แล้วว่าให้ข่อยเราข่อยรถเราขึ้นใช้ปูนพุ่นแหละ
อันนี้บ่
แม่นจักสิแม่นพุ่นหรือบ่หั่นน่ะ
แล้วว่าน้องใจ น้องซอย ที่เจ้าทายนะ แล้วก็น้องจัน
อืม อันนี้นะ
นี่เห็นบ่
ข่อยคาดเดานี่ ง่ายๆนี่นะ
บ่
บ่แม่นผู้หญิง
โอ้ยเนาะ
บ่แม่น ข่อยเบิ่งที่ห่อมันนี่
<laughs> โอ้
อืม
เขาได้ได้ยี่ห้อของ
อืม
เนาะ
บ่แม่นผู้หญิงอันนี้นะ
ทำไมผู้หญิงวะ
แม่นถ้าผู้หญิงสิบ่ใช้สีนี้
เออสีเงินวะ
แม่น
ผู้หญิงกับสีชมพูวะ
ผู้หญิงเป็นสีชมพูเชื่อข่อยโลด
นั่นดิ
ว่าข่อยมักสีนี้แล้วล่ะข่อยเอาสีนี้ข่อยกะ
อืม อืม นั่นแหละ เนาะ อ่า
<laughs>
<laughs>
เอารอรุ่นเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอา
เริ่มกัน
ว่าไผจะเป็นผู้โชคดี
บ่เห็นซ้ำความจำเนาะ
อย่ามันดอกคงสิลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเคโอเคพี่น้องรุ่นน้ำกันซะเนาะ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่
จังหวะ มันอยู่หม้องไหน
จังหวะเขาก็บ่จักมันอยู่บนใด เมื่อความจำ ลายอยู่เนาะเขาเบิ่งสมราคาอยู่
เออก็หลายอยู่อ่ะ หาบ่เห็น
เอารุ่นน้ำกันพี่น้องเอ้ย
บ่ค่อยเก่งกับโทรศัพท์พี่น้อง
แม่นมื้ออื่น เฉลย ให้พี่น้องนะครับเดี๋ยวฮู้ได้ฟังนำกัน โทรศัพท์เครื่องนี้ราคา ประมาณหมื่น กว่าๆเนาะ ผู้โชคดี ถึงมือผู้โชคดี มื้ออื่น ฮะจะคิดดีๆมื้ออื่นหนึ่งคนจะขึ้นไปฮอดว่าเซโปนเอา
เออเนาะ
เออ
จังซั่นก็เปลี่ยนแผนได้บ่ก็เปลี่ยนได้บ่
<laughs> มื้ออื่นคนจะไปหายเพราะอะไร เปลี่ยนได้
เนาะ
แหม
หากสเปคนี่ขอยันไปแนวโน้มคือบ่บุญบ่อยู่ผู้ชาย
ใช่ป่ะ
แม่นให้แต่ว่าโอ้นี่เป็นไผนี่คิดก่อนเด้อ
คิดบอกดอกเพื่อคิดบ่ถึงอีก
อืม
ว่าอยู่
ผู้ชาย
นี่แน่ผู้ชายเนาะ
นี่แน่ผู้ชายเขาว่าอยู่
คนทีมงานมาจากเนาะ
ใช่เด้เนาะ
คนทีมงานมาจาก
ผู้ชายเขาเบิ่งจากโทรศัพท์เขา
เอายามันดอกไปก็ยาเนาะ
<laughs> เอาโอเคครับพี่น้องเนาะเล่น
ดีใจนะ
รุ่นคอนเทนต์พี่น้องซื้อโทรศัพท์เนาะพอดีประตูนไปพบ ไปเห็นแล้วดึงออกมาผมก็บ่ได้ถ่ายคลิปหรอกตอนซื้อพี่น้องเนาะพอดีประตูมันท่วง กำลังว่าจะมากินข้าวกินน้ำไปแล้วเนาะก็เลย เฮ็ดคอนเทนต์ ผู้โชคดีเลยพี่น้องมื้ออื่นเนาะลุ้นนำกันพี่น้องเครื่องนี้จะไป หาครอบครัวใดเนาะลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยโอ้ยทางประตูก็กินแล้วเนาะ หิวข้าวแห้งบ่ประตู
ตาจนไล่
โธ่ ตาจนลาย เอากินกินกินเดี๋ยวข่อยเอาโทรศัพท์ไว้ก่อน
เจ้า
พี่น้องเอ้ยโอ้ยเพนเพิ่นมาแต่นั้นนะบ่น่ะบ่ บุญ
ไม่จะลำนะ
เอาแต่ดำนาพู อ๋อใช้ไปขอเงินดำนาเราก่อน ไอ้เพน ไอ้เพนคนงาม ใช้ไอ้ เงินดำนาน่ะขอแน่ เงินไปรับจ้างดำนาน่ะขอแน่
โอ้ยน่ะ อันมาแต่
เบิดละ
คืออย่างที่ไม่กินล่ะ
เฮ้ยไปขอนแก่นมื้อนี้ ไปไอ้ น้อยมือโพดน้อง ปูปลา
นั่นก็ลูกไว้อ้ายก่อนสบายดีอ้ายก่อน
อิหยังน่ะเป็นแซ่บแท้
เพิ่นช่วยกินได้ล่ะ
ฮะ
ของภาษาเด็กหน่อยเนาะมันอยากแบบนั้น
จุ่มกินบ่
แม่นแล้วป่ะ
โอ
หน่อยมันของมันเด็ดเองเป็นเนาะไปชนใจดอกลังใจบัวแล้วก็อาบน้ำกินยังกะแล้วเลย
้ ป้าวอิหยังอันนี้คือมือนี่คือแท้นี่
มันก็มีมัดเครื่องปลูกเครื่องพังได้ล่ะ
โอ้
มันหมากลายนี่บุญ
เลย
เต็มมาได้ล่ะไปยังก็ได้
อืม
พูดหมักบัวมันกระโดกมาเลยพูด
อืม
เต็มมาเลย
อ๋อ เลย อันนี้ก็มาเครื่องยังอันนี้ โอ้แกงใส่หน่อไม้คักได้เนาะ <laughs> เฮ็ดหยังซื้อหยังมากินนี่ล่ะ ฮะ ซื้อหยังมาเฮ็ดกินมื้อนี่
อ้ายสบายดีอ้ายก่อน
ต้มมีใส่กอก
โดย
โอ้ยดำนาไปเมื่อยมากพี่น้องเอ้ยอีหลาเพิ่นก็ได้ยังบ่แล้วเนาะแทนเนี่ยก็ดำนาเนาะ
ยังอันใกล้จะแล้วมันคนลายเด้
โดย
เป็นชาว30ผุน
โอ
มือเดียวมัน้ได้แล้วได้ละมันนี่เขาขาแบะขาเป็ดโตเป็นโตเลยแบะ
โอ้
แบะได้ละคนรวยนะ
เพิ่นจ้างวันเดียว30-40คนเลย
โอ้ย
แล้ววันเดียวเลยบ่น่ะ
170,000 170,000แล้วเลยบาทเดียวเลย
คนละ170,000
โดยเนาะ
อ๋อ
แบะขาพ่อเป็ดขาพ่อจะเลือกที่ผมที่ไหนน้องเลย
โดย
ที่เป็ดแบะน่ะ
คนละ170,000ผู้
ไม่ใช่ได้ยังกระโดด
คือบ่จ้าง200,000โลดเนาะ
เอาแล้วน้องก็จะนานมันให้อยากได้แทนเธอเลยเขา
ตอนแรกก็เอา
แม่นแล้ว
ก็จะได้มันสะอาดนั่น
โอ้ยพนังอยู่นี่เขาเปียกบ่ขนาดนั้นแล้วจน
จะสะอาดจะได้กระปูดอกไม้ได้นี่บุญที่มาเขาไปอยู่บนใหม่นี่เอื้อสิเก็บไอ้เม็ดดอกไม้นี่
เอ้ย งามรีพักผ่อนพี่น้องเนาะ
เรียกมันก็ลายอยู่เฮือนกัน
พอแหละพอแหละไปหมอน้ำไป
กวาดเฮือนกวาดชานเนาะ
เปิดยังไงก็กระโดด
เรียกเต็มหัวเลยนะบุญผูดปูมาเครือมาแขวะมันจะมัน
เมื่อยบ่อยล่ะ
เหนื่อยอยู่
เมื่อยแล้วเนาะดำนาเนาะ
เมื่อจักมือได้มือมันอยู่
มืออยู่แล้วมือมันก็ใช่
เลย
ຄືວ່າເຂົ້າໃນເຮືອນກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໄປເບິ່ງບໍ່ ຜູ້ປ້າມັນຍັງບໍ່ລູກ?
ຍັງຫັ້ນແຫຼະ.
ເຈົ້າເອົາຕາໄປຕີສະຖານໄດ້ເນາະ.
ຄືພໍ່ບໍ່ພາ ບໍ່ພາ ໃຈເຢັນໆ ໃຈເຢັນ ເຮົາເປັນຄົນໃຈຮ້ອນ.
<laughs> ໄປຂອນແກ່ນມື້ນີ້ກໍນ້ອຍມື້ໂພດເນາະ ທັງແມ່ປ້າເພິ່ນກໍ ໂອ້ຍເນາະ ບໍ່ທັນຊ້ຳ ພີ່ນ້ອງ ວ່າຢາກຝາກເຄື່ອງມານຳ ໄປຮອບໜ້າເນາະ ຍັງຊິໄດ້ໄປຢູ່ດອກຂອນແກ່ນນະ ເບິ່ງລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທັງ
ຄືພາມາແຕ່ຫຼໍ
ຮະ?
ວ່າຄືພາມາແຕ່ຫຼໍ
ໄປພາເພິ່ນໄປກວດຄືນເບິ່ງຊື່ໆ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍຫັ້ນນະເນາະ ພາໄປກວດສຸຂະພາບຄືນເນາະ. ເປັນໃດ ບໍ່ເມື່ອຍປານໃດຕິ? <laughs> ຫິວເຂົ້າບໍ່?
ບໍ່ ຍັງບໍ່ຢາກ.
ຍັງບໍ່ຢາກເນາະ. <laughs> ເອົາຊະ ໄປເບົາກວນແລ້ວແຫຼະ ໄປຫາເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳກິນຊະເດີ ສູ່ນ້ອງສູ່ແມ່ກິນເດີ. ດຽວບຸນຊິໄປທາງອື່ນກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ເມື່ອກີ້ທາງບຸນປ້າມາຢ້ຽມແລ້ວເນາະ. ມື້ໜ້າມື້ໃນຊິມາຢ້ຽມໃໝ່ເດີ. ສູ້ໆ. ມື້ອື່ນໄປດຳນາອີກບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂອເຄຈ້າ ບຸນເມືອປະກ່ອນເດີຊະເດີ.
ໂດຍ.
ຢູ່ດີມີແຮງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງມາຝາກມາຕ້ອນເພິ່ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕິດໜີ້ໄວ້ມື້ໜ້າເດີ. ໂດຍ ຕິດໜີ້ໄວ້. ເຈົ້າ. <laughs> ມາແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ຊື່ໄອ້ເພັນກັບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ ເກັບຫັ້ນເກັບນີ້ ທຳຄວາມສະອາດ ມາແຕ່ດຳນາກັບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ບຸນກໍຈະມາຖ່າຍຄລິບຢູ່ໜ້າເຮືອນໜ້າຊານຂອງເອື້ອຍເພັນເນາະ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກັບບ່າວຕູນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍລຸ້ນນຳກັນ ໂທລະສັບເຄື່ອງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊິເປັນຂອງຜູ້ໃດເນາະ. ບຸນກໍ ໂອ້ ເຄີຍຊື້ໂທລະສັບຄັ້ງແລກເນາະ ທີ່ວ່າມອບໃຫ້ຜູ້ໂຊກດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ທາງເອື້ອຍໃຈດີຈາກຝຣັ່ງເສດເດີເນາະ ທີ່ໃຫ້ທາງບ່າວບຸນມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ໃນຄັ້ງນີ້ເນາະ. ຈົ່ງໃຫ້ເອື້ອຍຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈເບິດໃນຄອບໃນຄົວເດີເອື້ອຍເດີ. ໄປພີ່ນ້ອງ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິດທຸກທ່ານ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.